สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่อง Mommy Looktan Channel ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเค้กโพนี่นะคะ ขนาด 2 ปอนด์ทรงสูงกันนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กที่เราปาดไว้แล้วนะคะ จะเป็น 1 ปอนด์ 2 ก้อนนะคะ ต่อกันก็จะได้ทรงสูงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเค้กก่อนนะคะ ให้เป็นสีออกสีเรนโบว์ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะใช้สีนะคะ สีม่วง สีชมพู สีเหลือง หรือสีส้มก็ได้นะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ ปาดเป็นจุดๆไปนะคะ มาร์กเป็นจุดๆไว้นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้สเปตูล่านะคะ ในการเกลี่ยสีนะคะ สีที่ติดกับสเปตูล่านะคะ เราก็จะมาปาดด้านบนนะคะ ให้มันได้แบบลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการปาดเขาให้เรียบนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะสีโทนนี้นะคะ จากที่เราปาดตัวเค้กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ขนมนะคะมัชเมลโล่นะคะ ที่เป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ ในการทำขอบด้านล่างนะคะ ขนมที่เราจะใช้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ยาวๆแบบนี้นะคะ เราก็เอามาแปะเขาด้านล่างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ขอบเค้กเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตุ๊กตาโพนี่นะคะ ในการปักลงตรงกลางนะคะ แล้วก็บริเวณด้านขอบนะคะ เราจะใช้เม็ดสีนะคะ เม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็ดาวนะคะ ในการโรยบริเวณตรงขอบเค้กนะคะ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแปะดาวแล้วเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก่อนที่เราจะตกแต่งบริเวณด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปักป้ายก่อนนะคะ ปักป้าย Happy Birthday นะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งที่ใช้ในการปักเค้กก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าลูกโป่งก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกโป่งที่เราเป่าแล้วนะคะ เขาสังเกตไหมคะว่าด้านในเขาจะมีเม็ดสีชมพูนะคะ เราก็ใช้ผ้าค่ะ ถูบริเวณลูกโป่งนะคะ เพื่อที่จะให้เกล็ดสีชมพูนะคะ ติดตามลูกโป่งด้านในนะคะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เขาเรียกอะไม้นะคะ ก่อนอื่นเราจะทำการพันลูกโป่งก่อนนะคะ ให้ติดกับไม้ก่อนนะคะ ให้ติดกับแกน มันไม่ค่อยอยู่เลยเดี๋ยวนะนี่ค่ะ ติดแกนลูกโป่ง ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเราค่อยถูมันอีกทีก็ได้นะคะ หลังจากที่เราพับเสร็จ ติดยากหน่อย ค่ะ แล้วเราก็ทำการเสียบหลอดลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ จะมีหลอด ด้านนอกอีกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ลูกโป่งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะใช้ในการปักบนตัวเค้กนะคะ ถ้าก้านลูกโป่งยาวไปเราก็สามารถตัดให้เขาสั้นลงได้นะคะ โอเค เราก็จะทำการปักลูกโป่งลง ตรงกลาง บริเวณตรงขอบฝั่งซ้ายมือเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปักสายรุ้งลงไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราปักป้ายอะไรครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งบริเวณด้านหน้ากันนะคะ โดยใช้ เม็ดน้ำตาลนะคะ ซึ่งมีลักษณะที่ใหญ่หน่อยนะคะ เหมือนลูกปัดนะคะ เราก็เอามาวางบริเวณ ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งตามใจชอบเลยอะค่ะ ใครมี เม็ดสีอย่างอื่นก็สามารถเอามาโรยได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็โรยลงไปเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เราจะเว้นไว้สำหรับใช้เขียนชื่อของเจ้าของวันเกิดนะคะ เขาก็จะมีโบ ของลูกโป่งมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำการติด นี่ค่ะ ค่ะ เค้กโพนี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ